ก้อยฟักอกเสือแซ่บๆแบบนี้ครับ อกเสือตอนใหญ่ๆกรอบๆแบบนี้เลยนะครับ นี่เราใช้เนื้อแบบคุณภาพมากครับมาทำเนื้อลาบเนื้อก้อยนะครับ นี่ดูดิ แดงพอไหมครับ เราหั่นนะฮะ หั่นที่เราจะฟักนะครับ แล้วก็มาซอยกันเลยครับเพราะยังไงเดี๋ยวเราเอาไปฟักอยู่แล้วฮะ สับได้ประมาณนี้นะฮะ ไม่ต้องเยอะอะไรฮะงั้นเดี๋ยวใส่หม้อกันเลยใส่หม้อลงไป เริ่มจากเพี้ยก่อนเลยนะฮะนี่ฮะหอมๆแบบนี้เลยนะฮะใส่เพี้ยลงไปผงชูรสพริกเผ็ดๆหน่อยน้ำปลาอีกนิดนึง ขาดไม่ได้ดีวัวแท้หวานๆครับนี่ดองเองครับ เอาหวานๆหน่อยวันนี้ เข้มข้นเลือดเฮลบูบอย จากนั้นคนให้เข้ากันครับ ดูดิ ตามด้วยเสือครับดูดิฮะโอ้ยดูดิ ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะฮะมา เราใช้แต่ส่วนอกเท่านั้นนะฮะพวกนี้ก็ จะนำไปพวกย่างพวกอะไรกันนะฮะนี่เราจะส่วนนี้ที่เราจะใช้นะอกมะพร้าวนะ เอากรอบๆเลยนะฮะ หั่นยำไปนี่กึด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 เลยนะฮะ อกเสือมะพร้าวครับเต็มๆแบบนี้เลยคนให้เข้ากันครับ ดูดิ ก้อยอกเสือฉ่ำๆครับ โถ นี่ทีเด็ดเลยนะฮะอกเสือแบบเต็มๆนะฮะเนื้อสับแบบพลอยๆนะครับก้อยฟักอกเสือแซ่บๆแบบนี้ครับอกเสือตอนใหญ่ๆกรอบๆแบบนี้เลยนะครับ ดูดิ เป็นชั้นเป็นชั้นเลยอ่ะ